รีวิวต่อเติมครัว ลานจิบกาแฟ ลานซักล้าง สไตล์หนุ่มสาวออฟฟิศที่ชอบอยู่บ้าน หน้างานนี้อยู่ที่โครงการเทียราศรีนครินทร์ซอยทรัพย์บุญชัย 28 บ้านเลขที่ 154/21 ส่วนต่อเติมที่โครงการนี้นะคะ เป็นการแยกโซนต่อเติมเป็น 3 โซนก็คือ โซนครัว โซนซักล้าง แล้วก็โซนจิบกาแฟค่ะ ซึ่งเป็นการใช้พื้นที่ต่อเติมได้เต็มพื้นที่และคุ้มค่ามากๆ มาเริ่มกันที่ส่วนต่อเติมที่โซนครัวก่อนนะคะ เป็นการต่อเติมที่เน้นความโล่งโปร่งสบาย โครงหลังคาเหล็กจึงยกสูง เพิ่มมิติให้กับส่วนต่อเติมด้วยการเลือกโครงเหล็กสีดำเดินแปรคู่ กรอบประตูกระจกสีดำ ตัดกับหลังคาไวนิลสีขาว ในส่วนของผนัง เลือกปูกระเบื้องผนังขนาด 30 x 60 เซนติเมตรเต็มพื้นที่ โทนขาวรุ่นเอเวลินไว้ เคาน์เตอร์เลือกท็อปดำตัดด้วยคิ้วกระเบื้องทอง ทำให้เคาน์เตอร์ดูสวยหรูขึ้นมาทันที กระเบื้องพื้นเลือกสีดำนิลกาฬขนาด 60 x 60 ซึ่งข้อดีของการปูกระเบื้องห้องครัวเต็มพื้นที่ก็คือทำความสะอาดง่าย ลดความกังวลเรื่องการทำความสะอาดได้เยอะทีเดียวค่ะ มาดูส่วนต่อเติมที่โซนจิบกาแฟกันค่ะ โซนนี้เลือกให้เป็นมุมพักผ่อนสำหรับครอบครัว ตกแต่งด้วยไม้เทียมทั้งผนังและพื้น เพิ่มลูกเล่นให้กับโซนจิบกาแฟด้วยการติดโคมไฟจักรยานสไตล์วินเทจ ไฟกิ่งหน้ากลม2ดวงที่ผนัง สีไม้เทียมโทนสว่าง เก็บรายละเอียดงานด้วยการแต่งขอบไม้พื้นให้ดูสวยงาม ในส่วนของลานซักล้าง โครงหลังคาเหล็กแยกส่วนออกจากโครงหลังคาครัวและลานจิบกาแฟ ลดระดับโครงหลังคาลงมาเล็กน้อย เพิ่มลูกเล่นให้กับโซนซักล้าง ด้วยหลังคาโพลีคาร์บอเนตใสลอนเล็ก โครงหลังคาเหล็กขาว ตกแต่งบังตาด้วยระแนงไม้เทียมขาว เพิ่มไฟส่องสว่างสีขาว1จุด ในส่วนของงานประตู เลือกประตูกระจกบานสไลด์ เปิดอิสระออกจากกันได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งลานจิบกาแฟและฝั่งลานซักล้าง เลือกกรอบอลูมิเนียมสีดำ ใส่กรอบในแบ่งช่องเพิ่มมิติให้กับประตู ทำให้มีกลิ่นไอของวินเทจหน่อยๆ เพิ่มมิติให้กับลานจิบกาแฟได้มากทีเดียวค่ะ การจะต่อเติมให้งานออกมาสวยและแข็งแรงนั้น การเลือกวัสดุที่ดีมีคุณภาพก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ แม้จะเลือกซื้อกระเบื้องเกรดดีลายสวยแค่ไหน การจะทำให้พื้นผนังสวยสมบูรณ์ ก็ต้องใช้ประสบการณ์บวกกับเทคนิคของช่าง รวมถึงการกำกับดูแลอย่างใกล้ชิดของผู้รับเหมาค่ะ ต้องการต่อเติม ก่อสร้าง รีโนเวทที่ดี สวย มีคุณภาพ ติดต่อเราได้ที่สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ทั้งทางแฟนเพจ Facebook TikTok YouTube และ Line แอดตามที่ขึ้นโชว์หน้าจอนี้นะคะ และท่านสามารถกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ที่ดีเกี่ยวกับงานต่อเติมก่อนใคร คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ